สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนมาชมเหรียญสิบ บาทหายากนะคะ ที่แหวนเก็บสะสมเอาไว้นะคะ วันนี้จะมีอยู่แค่หกเหรียญนะคะ แหวนจะเอามาให้ดูก่อน มีอยู่เยอะนะคะ แต่แหวนก็จะทยอยเอาออกมาให้ชมนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหวนในในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนมาดูเหรียญสิบ บาทนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ ทางนี้จะเป็นด้านหน้าของเหรียญสิบ บาทนะคะ เมื่อกี้แหวนถ่ายด้านหลังให้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของเหรียญนะคะ เหรียญแรกของเรานะคะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ เหรียญแรกของเรานะคะ จะเป็นเหรียญสิบ บาท เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า ปีอ๋อเจ็ดสิบห้า พรรษา สิบสอง สิงหาคมนะคะ สองห้าห้าศูนย์ นะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ เหรียญที่สองของเรานะคะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ รูปรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้านะคะ เป็นเหรียญสิบ บาทครบรอบอ่าครบหนึ่งร้อยปีนะคะ กรมแพทย์ทหารบก เจ็ด มกราคม สองสี่สี่สาม ถึง สองห้าสี่สาม นะคะ เป็นเหรียญสิบ บาท อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะของเหรียญที่สามนะคะ เป็นรูปรัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญสิบ บาท ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าห้าสอง นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของเหรียญที่สี่นะคะ มีรูปรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้านะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญนะคะ เป็นเหรียญสิบ บาทนะคะ ครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ กรมชลประทาน สิบสาม มิถุนายน สองห้าสี่ห้า นะคะ เหรียญที่ห้าแล้วนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ จะเป็นรูปรัชกาลที่แปดนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ห้าเหรียญสิบบาทนะคะ ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันที่พระบรมราชสมภพครบ สองร้อย ปีนะคะ สิบแปด ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ เหรียญที่หกของเรานะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเหรียญด้านหลังนะคะ ครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ครบ เจ็ดสิบสอง ปี ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองสี่เจ็ดหก ถึง สองห้าสี่แปด นะคะ กรมธนารักษ์นะคะ เป็นเหรียญ ของกรมธนารักษ์นะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แหวนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะสำหรับช่องเล็กๆของแหวนแหวนก็ไม่มีอะไรที่จะนำเสนอมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทที่แหวนเก็บสะสมมานะคะ แหวนก็จะเอามานำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดแหวนก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของแหวนช่องแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ